อ้าว เร่งมือหน่อยสิว่านางอ่อน เดี๋ยวไม่ทันมื้อเย็นเองก็โดนลงหวายหลังลายหรอก
ก็เร่งอยู่นี่ไงไม่เห็นหรือ
เกิดเป็นทาสเขาอ่ะมันก็ต้องทนลำบากนี่แล้ววะ ดีใจกับไอ้มิ่งนางพุ่มมัน ในที่สุด มันก็เก็บเงินไถ่ตัวเป็นไทยจนได้
โอ้ยเป็นธงเป็นไทยอะไรกันข้าไม่เห็นอยากจะเป็น ออกไปก็ไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไรสู้อยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้ สบายกว่าตั้งเยอะ
เองก็ไปทำไร่ทำนาเก็บผักเก็บหญ้านี่ไปขายเองไม่อดตายหรอกนะ
ไม่เอาหรอกเหนื่อย สู้อยู่เป็นทาสอย่างนี้ก็ไม่ได้ มีนายคอยเลี้ยงดูไม่ต้องไปทำมาหากิน ท้องก็อิ่ม นอนก็อุ่น สบายจริงไหมพี่ทัก
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงตระหนักดีว่า คนบางพวกยังยินดีที่จะเป็นทาส เพราะมีความสุขสบายกว่าเป็นไพร่ เนื่องจากมีนายเลี้ยงดู ดังพระราชปรารภว่าด้วยเรื่องทาสและเกษียณอายุตอนหนึ่งว่า
แต่การซึ่งคิดมานี้ ข้าพเจ้าที่เป็นต้นคิด ก็เลยเห็นอยู่ ว่าจะไปไม่ตลอดทีเดียว เพราะการอื่นๆยังกดอยู่มาก เหมือนหนึ่งไม่อยากให้คนเป็นทาส คนก็คงจะยังอยากเป็นทาสอยู่ เพราะเหตุที่เป็นทาสไม่ต้องเสียค่าราชการมากนัก แล้วก็ไม่ต้องทำมาหากินสิ่งไร อาศัยกินข้าวของนายไปมื้อหนึ่งหนึ่ง เมื่อมีการมาก็ทำ เมื่อไม่มีการก็นอนอยู่เปล่าๆ ถ้ามีทุนรอนบ้างเล็กน้อย ก็คิดเล่นโปเล่นหวย ลองเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายอยู่ทีหนึ่ง เมื่อมันเสียไปแล้ว อยู่ในคงมีข้าวกิน ก็การซึ่งจะให้ทาสหมดไปนั้น ถ้าต้นเหตุยังไม่สิ้น ปลายเหตุก็ยังคงมี
เข้าบอลมาและสิท่า เป็นยังไงบ้างล่ะ
หมดตัว แดงเดียวก็ไม่เหลือ
ข้าขอเตือนอะไรไว้อย่างนะนางอ่อน การพนันน่ะ มันไม่ทำให้ใครรวยหรอกนะเว้ย เห็นทีเองน่ะ จะต้องเป็นทาสไปตลอดชีวิต ก็ทาสการพนันยังไงล่ะวะ
การเลิกทาสในประเทศสยามดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนนี้ มิใช่วิธีการหักด้ามพร้าด้วยเข่า ผู้เป็นนายทาสมีเวลาเตรียมตัว มีโอกาสที่จะปรับตัวเข้าสู่ระบบใหม่ ในขณะเดียวกัน ทาสก็มีเวลาเตรียมตัวหาลู่ทางทำมาหากิน หรือขวนขวายหาทางศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะดำเนินชีวิตใหม่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยทาสที่ได้รับการปลดปล่อย ว่าจะดำรงชีวิตอยู่อย่างยากลำบากหลังจากเป็นอิสระแล้ว เพราะไม่มีวิชาความรู้ที่จะหาเลี้ยงตนได้ เป็นเหตุให้อาจต้องกลับไปเป็นทาสอีก ดังในพระราชปรารภที่ว่า
ลูกทาสนี้แต่เล็กมาก็ได้ให้นายใช้อยู่จนโต ไม่ได้ร่ำเรียนวิชาการสิ่งใด ฝึกหัดชำนาญอยู่แต่การที่จะเป็นทาสปฏิบัตินาย ไม่ได้รู้ในการทำมาหากินสิ่งไร ถ้าจะออกจากทาสจริงๆแล้ว ก็ไม่มีวิชาการสิ่งไรที่จะพาตัวให้ดี ก็คงวกกลับลงเป็นทาสร่ำไป จึงเห็นว่าการหนังสือนี้จะช่วยทาสให้เป็นไทยได้จริงๆ เห็นว่าจะเป็นการเจริญแก่ราษฎรในบ้านเมืองอย่างหนึ่ง จะเป็นการชักถอนให้ทาสเบาบางลง
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเห็นความสำคัญของการศึกษาที่เป็นรากฐานความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมือง พระองค์มีพระบรมราโชบายที่จะให้พลเมืองของพระองค์มีความรู้และสติปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถใช้วิชาความรู้ให้เป็นประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพและการใช้ชีวิตในสังคม อันจะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพลเมืองให้สูงขึ้น พระองค์ทรงมีพระราชดำริว่า
การวิชาหนังสือเป็นต้นทางของวิชาความรู้ทั้งปวง สมควรที่จะทนุบำรุงให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป
ในสมัยโบราณชาวบ้านมักส่งบุตรหลานไปศึกษาอยู่ในสำนักพระภิกษุตามพระอารามต่างๆด้วยความเลื่อมใสว่าพระภิกษุเป็นผู้ทรงความรู้ เมื่อรัฐบาลจะตั้งโรงเรียนหลวงสำหรับให้ราษฎรได้เล่าเรียน หากไปตั้งที่อื่นนอกเขตวัด ก็จะมีความขัดข้องด้วยผิดประเพณีเดิม